มีผู้บ่าวมารับมีผู้บ่าวมารับเดี๋ยวไปข้างนอกกันฮัลโหลเนี่ยทำไมชินเหมือนนาเล็กค อ,อันของแม่อันน้ของพ่อหรือพอกินอีกอะขนมนี่ไปเอาอะไรอ่ะพ่อไปเอาอะไรด,ดื้อเหรอมันเม็นไห้กินขนมอีกแล้วทางนั้นนะ

สนุกมากขอบคุณแม่แล้วคุณส่งผู้ตัวไปด้วยเยอะเยอะอะรสชาติอร่อยไหมเนี่ยเดี๋ยวถามพอก่อนอร่อย่อมไม่เหมือนที่บ้านอะไรเจ้าอะไรฮะ 啊，没没，忘记了。不买卫生棉。 Det, är med sina mm. det har två till, är det inte? Ja. Det kan ni ingå. Det är inte att det kostar 60 nya Nej. Okej, vi ska sätta 100 kronor? När du har något speciellt. Mm. Lite speciellt. Right. Det är samma. เห็นก้ที่เกียรลกโอเ not for เกบจานนี้จากเมื่อก่อน69ตอนนี้เป็น95นห mm ้ hmm. ั need to change number มา ดูให้ดูหม้อทุกคนน่ารักทำไมมันยาวอย่างนี้5ห้าลิตรนะทุกคนเนี่ยห้าลิตรดูไปเดินอนนี้คนเยอะมากเลยน,นี่คนเยอะคนเยอะนี่มาดูอีกแล้วอันนี้น็ตจะนี้ครูนะ มันจะต้องตั้งไฟก่อนไหมตั้งไฟก่อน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  เห็นขนมบาได้ปันเด็กหน่อยเนาะลิสบอนฟินนเดนทูอะไรอดาบุตทูฟาร์เก้ฮ้ยเฮ้ยฮ้ยเฮ้ยยอเซปฟิน โอ้ยไม่ใส่นมทุกคนอันนี้คือใส่นมมันเป็นเหมือนไอ้นี่เห็นไหมใส่นมใส่ซอสก็ได้ใส่ซอสแล้วเทโอ้สวยดีเกฟฟี่ลูดอ่ะเอาด้วยเอาเล็กเอาอันสองเลยสวย เพราะว่าตัวเองเนี hay hay ่ยชอบดื่มไอ้นี่กันดื่มช็อกโกแลตกันก็เอาไปใส่ช็อกโกแลตดื่มบอาตัวนีสกเดียวเดียวเดียวไปอะไรอีะเอเด้อละเอาสีนี้สองเอาสีนี้สองเพราะพ่อแม่อยากได้นี่ใส่กาแฟถั่ยนิด ใส่กาแฟนี่ได้ใส่กาแฟสีสวยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันหูมันหกักไปใส่ทำไม Ik geef je is screen radio. Een mobiele telefoon had er gevonden en 82 mensen hadden beschrijving wat informatie op plan 2 En Een mobiele telefoon had er 82 mensen hadden beschreven wat informatie op plan 2 was. Kan ik je radio Een cell phone has En kan de ใส่อย่างนี้นะยังเทียนต่างๆถามว่าหอมไหมก็ไม่ใช่เทียนแท้แบบหอม <c oughs> หอมนะทุกคน <c oughs> แต่ว่าก็ถึงเทศกาลนี้แล้วเราก็คือช่วงนี้มันมืดเร็วทุกคน <c oughs> การจุดเทียนก็โรแมนติกดีอ๋อที่แม่ชอบก็คืออันนี้ใช่ไหม <c oughs> ที่มันเป็นหญ่านะลูก <c oughs> ใช่ ที่เหมือนเขาตัดหญ้าใหม่ๆอ่ะเฮ้ย <Gym. S 1> อันนี้ล่ะเดนอสโซ่เอ่อฟอร์ชัลีเล็บฟอร์ชัลีลูกเตลิดฟอร์ชลีเลยสันฟฟรเก้สันสันอดอรอ๋อสอนน Jag måste De Det är inte samma. Men det är bara att kolla här. Gräs. Ja, ja. mm. okay. ja, det är samma. det luktar. Ja. Luktar lukt gott. Men det kostar 59. Den är en liten kloss av 19. 19. Nej, 39. Nej, den, där lilla, ja, den är jätte liten. Den är 39. Ja, ja. Den är 59. Så, ja. Här kostar det. Hur mycket du ser? Jag såg jag så här. Men det var en jätte Ja. 20 hour. <en> 3 dagar sen ser det ut som. Jag tror det det och är. Jag är färdig. <här> jo, men om man tar var kväll så är det tre kvar. เธอจะถอดเดินทานอเล็กซานเดอร์คันดุกโทบดดทารเดอฮะาพุซะปะปะฮ่าฮ่าฮะาพุซะหาเทียนหอมก่อนทุกคนมันไม่ได้แบบหอมหอมตามที่บอกจ้ะแต่ว่ามันก็ช่วยบรรเทามันเป็น มันเป็นกลิ่นอายที่อบอุ่นนะจ๊ะช่วงนี้เพราะว่าเขาจุดเทียนกันเยอะเนาะได้ซ้ำมะขุชิตเดนชิตเดนเย่าสกันท่าทูเด่นดาท่าเด่นดาตัวเด่นไงว่าจะไม่ซื้อมาซื้อจนได้อะแม่ โอ้ยไม่อยากใส่กลัสล่ะคันดูหแล้วเรอบาระคัดูบหละเห่สงนะ ไม่ชอบหลอกปลานะ่ะเรากินปลาพอไม่กินปลากินแต่ขนมมั้งให้ซื้อกับข้าวไม่ได้อะไรสักอย่างเลยวันนี้แต่ขนมทุกคนกลับมาแล้วจ้ะถึงบ้านแล้วนออปของก็ชอบก็พว่านี้ผมซื้อให้พมกัน้องแลนนี่ซื้อกินด้วยกันครับไม่แยก ใช่เออถ้าชอบก็กินด้วยกันครับพ่อมทำแบบนี้เดี๋ยวถ้าน้องซื้อน้องจะไม่ใช่น้องเขาจะไม่แบ่งเลยเามื่อวานพงศกินเราก็ไม่ได้ชามน้องไม่แอบกินของเขาไม่ได้นะครับเพราะว่าชน้องน้องจะพูดไม่ก็แอบกินไม่ได้เหมือนเดิมครับไม่ไม่แอบกินนะครับแอบกินวันนี้ตัวเองซื้อมาแต่ว่าพ่อมแบ่งใช่อเล็กกับแบ่งอเล็กกับแบ่งครับอเล็กสไตล์ไทยไง ชอบแบ่งแต่น้องเป็นแบบฝรั่งอ่ะเขาไม่แบ่งนะเขาซื้อของใครของมันนะเล็กแอบกินของเข้าไม่ได้นะลูกอ้าวซื้อให้แบ่งกิยมะตัวเนี้ยนะก็ต้องบอกเขาด้วยว่าแบ่งกันกินอันเนี้ยคือบอกน้องว่าน้องจะกินอันไหนก็ได้อเล็กให้กินไม่ใช่อเล็กให้กินด้วยกันแต่น้องเขาจะไม่แบ่งเขาจะไม่ให้เลย ชิ้นเดียวนี่เขาโมโหเลยนะครับทุกคนเขาเขาซื้อมาแล้วของเขาก็หยิบแต่เองได้ไม่งานไงเออเอาเก็บเก็บทุกคนอาจจะไปรีวิวนะมือเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเก็บของก่อนจะพึ่งกลับมาเนาะทุกคนเนาะคนคนแล้วปากๆก็ชิมให้หน่อยสิไอ้แกงแกงลาวเนี่ยเออวอตไซรุวอตชิมวอตไม่ฟิลไอ้ดูสไปไม่ไม่ได้เมก ให้ย sh ูช well, ิมเฉยเคนเฉยเฉยยูไม่ได้เมกอะไรเลยโอเคคักอยู่ท่วงเอาโอเคอย่างชิมหมูสิแกงฟักทองใส่หมูพี ah ่น้องพริกก็เอาได้พริกมันไม่เผ็ดร้อนโอยังบอกเป่าเลยอืม อะไรเออไอเล d เดันนี o สต g เลาะพอดายมิกันจ e เกิน t ปเล็กนิดนิแต่ผม e ิดว่ามันก็ยังดีโอ้พอนว่าแซบเลยอ่ o แซบมันก็อร่อยเสียเลยพ่อหนอหน่จ้าเ t าแขวะกะซิใส่ฝักทองจ้าหน Mm. Skål! Det behöver Skål. Där är som jag köpte sist och också skål för spisen. Vadå? Mm. Kan du röra lite och sätta uh, basilika för mig? Jag är redo, färdig. Sätt igen? Ja. Är du säker? Ja! Tjoarna? ใสห่หัละพาให้หน่อย yes เก่งฝักทอนใส่หมูจังเราเคใส่ข้าวขวบไปน,นั้นพี่น้อ,องเยอะเดอร์แล้วโอ้โชว์ออฟวอมใส่ปลาเด็กใส่อันนี้โอเคโอเคทักสมิกะทูสันทัก,กมีสวัง จ้าอาหารคองขอยมือนี่แกงผักท้องหมูจ้ะใส่ข้าขวขัวน้ำพี่น้องจ้าฮู้ยห่วย,วยนี่ส่วนของนมนมนี่เป็นลูกชิ้นไก่กับมันบดจ้ะทั้งนั้นลูกชิ้นไก่มันบดเนาะง่ายๆได้จ้ะมือน,นี่ตักเลยเอายกของแม่ออกไปเออเบื่อม,มังสงอมเนาะดูถ่ายเฟิสปับปับขันเชติสติกเกอร์และวทอลสติกเกอร์เอเตเดนดา ตอนเช้าท้าส์มาวันนี้มันห้าสิบท้าส์มันจะมีกี่คนสิดีกว่าไหมได้เลยแมทธิวยังไม่กลับเนาะกลับดึกดึกนู่นแหละทุกคนประมาณเกือบสี่ทุ่มอ่ะแมทธิวอ่ะพีแคดิพัสไตเดบัสอืมเพราะว่ามีเขามีเลี้ยงอาหารข้าเป็นพาสต้าแต่ไม่รู้ว่าเป็นพาสต้าอะไรนะทุกคนอืมยังรน

ยุ้ยไมให้หกไปล้กเจฟอรซอสเรยกไปเลยอันนี้ยกไปนูน่น,นมันยังเหลือทุกคนเหลือก็เอาให้พ่อทุกคนกินเขาแรงจ้ะเอาเลยวัชกดลูกชิ้นไก่กับมันบด ช่ส่วนเรานี่มีมะเขือกับน้ำพริกปลาทุกคนแล้วก็มีแกงฟักทองนะอร่อนานแล้วไม่ได้กินลูกชิ้นไก่เนาะอร่อยโอ้รอแค่นี้ก็อร่อยเนาะ ก็อร่อยแบบสำเร็จรูปเลยอร่อยมากเกินครับขนมปังกรอบขนมปังกรอบอ่ะอันไหนง่ายก็ง่ายไปจ้ะทุกคนจะว่าง่ายอัน ลูกชินก้นไก่นี่แพงๆเนื้อกิโลละแปดสิบห้าครูนะปะปะ so did before i only want to eat this mm hmm. ใช่เนื้อ <c oughs> ลูกชิ้นเนื้อ Yeah But This is good. better is ลูกชินก้นไก่อร่อยกว่าลูก <Yeah. S 1> ชิน mm. mm ้นเนื้อเมื่อก่อนซื้อแต่ลูกชิ้นเนื้อเนาะ อันนี้ลูกชิ้นไก่อร่อยกว่าครับแม,ม่กินได้กินได้ทำไมจะกินไม่ได้จะถ่ายก่อนแค่นั้นทุกคนท่านเมื่อค่ำก,กันกับเราอ้อยากกินอันนี้มะเขือนี่มาจากสเปนนะทุกคนกิโลละ99โครนแต่วันที่เราซื้อ อุ้ยอ่อนเพิ่งเจอลูกอ่อนนี่อย่างนี้แข็งแข็งแล้วเนะี่ยอุ้ยพิบประเดี๋ยว วันนั้นซื้อได้กิโลละเจ็ดสิบโครนแก่ข้าสิบเก้าดีมากเดี๋ยวชิมน,นี่ก่อนใ <laughs> ส่ข,ข้าวขัวก็หอมหอมสดน้ำันทน่นอกป้าป้าอเล็กแมทธิว ไม่กินฟักทองนะทุกคนไม่กินฟักทองแม่ก็เลยได้กินคนเดียวชิมได้แต่ไมชอบนลล้วแด่นะค่ะอ๋อือเป๋นเก๋อหอมข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วด้วยอื ฟักทองแบบนี้จะมาปีละครั้งทุกคนช่วงซัมเมอร์แต่ปีนี้รู้สึกว่าจะเล็หน่อย <c oughs> มาซ้าหน่อยปกติจะมาสิงหานี่มากันยาแข็งแล้ว <c oughs> <c oughs> ออใชใ้ชีวิตแบบนี้นะจ๊ะวนเวียนไปวนเวียนไปแบบนี้เหมือนเหมือนทุกทุกอาทิตย์ทำงานหาเงินไปเรียนทำกับข้าวกินข้าวนอนวนเวียนอยู่แค่นี้นะจ๊ะอ,อืมอกีนกันึง่ง เดี๋ยวเล็กหิวข้าวมีตากล้องเอวันนี้แมชนาชนะเลยบิสซิสกินหลังเหรอครับฟักทองนี่มันไม่ค่อยเหนียวอทุกคนมันไม่ค่อยเหนียวมีความหวานนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเป็นเป็นฟักทองที่แบบเนื้อร่วนไปเลยนะทุกคนก็โอเคอยู่ใช่อื ผมคิดแบบนี้ด้วยก <c oughs> ินได้อร่อยด้วย <c oughs> ใช่อร่อยมากทุกคน,เ,นเข่ามะเขือรูปมึง <c oughs> เก็บไปกินทุกคนเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซันนีจกก่จับกอดนั่หละตามที่บอกจะมาทิ้วมาประมาณเกือบสี่ถุงอะประมาณสี่ถุงอะนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะเดี๋ยวพอเก็บถวยเก็บช่างก่อนสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ๊ะ bye bye.